สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ วันนี้มาพ้อของแซ่บแล้วครับ ต้มปลากับ ผักแก่นขมครับ นี่ผักแก่นขมต้มปลาคอ เห็นมาซิมเบิงโอ้นี่มะขามเปียก ซิมเบิงกัน ขมนำซิมผักแก่นขม ขมดีอ่ะ แกมปลาคอ ตะขาน้ำ กะว่าครับสายเผ็ดพริกชี้ฟ้า ขีดคำแรกครับ ทำมาข้าวเหนียวเลย บ่ได้ต้องใส่ข้าวเหนียวเพิ่มพลัง ปั่นหนึ่ง ผักแก่นขม โอ้ไปตูนะ ตอนนี้ไงเหรอ ตำรวจก็คือว่า หัวแล้วไปแล้ว ขมดำๆครับ นี่นะว่าถอเพิ่นว่า หวานเป็นลมขมเป็นยา มีกินแต่เนี่ยขมๆครับมีประโยชน์ กรอบ ขาแก่ ไข่ความ ไข่ปลาคอ ผักแก่นขม ตำพริกชี้ฟ้า สุดยอดครับ ครับ มื้อนี้ครับ แซ่บอีหลีครับ สวัสดีครับ